สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
คุยกันเพลินๆ คุยกันจันทร์พุธศุกร์
ครับสวัสดีครับรายการคุยกันวันศุกร์นะครับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วครับผมสรยุทธชาติสมบัติดำเนินรายการครับก็พบกันที่คลื่น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ของวิทยุสราญรมนะครับก็เป็นโอกาสอันดีที่จะมาเว้าเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับช่วง หกโมงครึ่งนะครับถึง เจ็ดโมง ของวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับปกติผมจะมาพบกับท่านผู้ฟังสองมือนะครับแล้วก็ช่วงไหนเนี่ยถ้า มีโอกาสดีๆก็จะเอาดนตรีมาแสดงให้ฟังนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นโอกาส ที่เรียกว่ากำลังฝึกซ้อมกันอยู่นะครับพวกนักศิลปินทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เตรียมเชิญมากก็ฝึกซ้อมกันอยู่ก็คงอีกเร็วๆเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะแสดงดนตรีให้ท่านผู้ฟังรับฟังนะครับก็ ค่อยๆ build up ไปเรื่อยๆนะครับเป็นเป็นโอกาสอันดีนะครับก็ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการประชุม ทูตนะครับเอกอัครราชทูตและก็กงสุลใหญ่ของไทยประจำประเทศต่างๆนะครับก็มาร่วมกันที่ประเทศไทยมารับฟังนโยบายของไทยนะครับในเรื่องต่างๆเรื่องของ เศรษฐกิจ เรื่องของนโยบายต่างประเทศที่ประเทศไทยจะผลักดันเดินหน้าต่อไปนะครับเรา เนื่องจากว่าทูตและก็กงสุลใหญ่เนี่ยถือว่าเป็น Head of Mission หรือว่าเป็นหัวหน้า หัวหน้า Mission หัวหน้าคณะทูตเนี่ยนะครับของไทยเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงสุดของไทยในต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยการพบปะ กันเนี่ยนะครับเฮาก็จะได้มีโอกาสรับฟังความคิดเห็นนะครับจากประสบการณ์ต่างๆแต่ละประเทศเนี่ยที่ไปอยู่กับบ่คือกันนะครับ ยังยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยผมคิดว่า ในวงการการทูตเนี่ยอาจจะมีแยกได้สามประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือว่าเรื่องของ งานที่เป็น งานพหุภาคีพหุภาคีก็หมายถึงว่า งานที่ประเทศต่างๆเนี่ยมาประชุมกันนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเรื่องของสหประชาชาติเรื่องขององค์การการค้าโลกเรื่องขององค์การระหว่างประเทศทั้งหลายเนี่ยนะครับ ของไทยก็จะมีคณะผู้แทนถาวรของไทยเนี่ยประจำองค์การสหประชาชาตินะครับอยู่ในที่ต่างๆนะครับ ที่หลักก็คือที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วอีกที่หนึ่งที่เป็นที่หลักคือกันก็คือว่าในเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่หนึ่งก็เป็นที่เวียนนานะครับเวียนนาเนี่ยก็จะเป็นหลายเรื่องนะครับเรื่องของ ความร่วมมือในเรื่องของ อ่า เรื่องของกฎหมายนะครับแล้วก็อีกที่นึงเนี่ยก็คือที่เคนยานะครับก็มีสหประชาชาติคือกัน ก็เนี่ยก็เป็น เรียกว่าเป็น mission หรือว่าคณะผู้แทนถาวรของไทย นอกจากนั้นเนี่ยก็มีในที่อาเซียนนะครับอาเซียนเนี่ยก็ที่จาการ์ตานะครับไทยก็มีคณะผู้แทนถาวร ประจำอาเซียนนะครับ นี่ก็เป็น เป็นหมวดหนึ่งนะครับในเรื่องของการทูตไทย หมวดที่สองนี่ก็เป็นเรื่องของสถานทูตนะครับสถานทูตก็มีหลากหลาย ความ ความสำคัญของของสถานทูตเนี่ยจะประจำอยู่ที่เมืองหลวงนะครับเมืองหลวงเพราะว่า สถานทูตเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเอกอัครราชทูตของไทยเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งจากจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็เป็นตัวแทนของประมุขของรัฐนะครับเป็นตัวแทนของประเทศไทย เวลาไปยื่นสารกับไปยื่นสารกับประมุขของรัฐในต่างประเทศดังนั้นเนี่ยนะครับ สถานทูตเนี่ยจะอยู่ที่เมืองหลวงนะครับยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่นว่าที่อเมริกาเนี่ยสถานทูตของไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับหรือ ที่เมืองจีนนะครับสถานทูตของไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ปักกิ่งนะครับเพราะว่า ปักกิ่งเนี่ยเป็นเมืองหลวงของจีนแล้วก็ที่เมืองจีนเนี่ยประเทศไทยก็จะมีสถานกงสุลที่จะประจำตามเมืองต่างๆเนี่ยอยู่หลายที่เดียวนะครับ เซี่ยงไฮ้กวางโจวหนานหนิงเซี่ยเหมิน แล้วก็ อีก สองสามเมืองนะครับ เพราะว่าเมืองจีนเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่นะครับสหรัฐเฮาก็มีสถานกงสุลอยู่สองแห่งนะครับ ก็ตรงเนี้ยหลายประเทศเนี่ยเฮาจะมีสถานกงสุลอยู่หลายแห่งนะครับนอกจากสถานกงสุลแล้วเนี่ยยังมีสถานกงสุลที่เป็นสถานกงสุลกิตติมศักดิ์หมายถึงว่า ประเทศไทยเนี่ยบ่ได้ส่งคนไปแต่ว่าแต่งตั้งคนเนี่ย ที่ประเทศนั่นเนี่ยนะครับให้เป็นกงสุลกิตติมศักดิ์ของไทย ก็ตรงนี้เพราะว่าเป็นประเพณีของทางการทูตทางกงสุลนะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันไทยก็แต่งตั้งคนชาติเหล่านั้นนะครับให้เป็นกงสุลของไทยมีหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวก ให้กับทางประเทศไทยแล้วก็ ช่วยเหลือคนไทย เพิ่นก็สามารถที่จะเก็บค่าธรรมเนียมในการที่เวลาคนมาขอวีซ่าเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยนะครับ กงสุลกิตติมศักดิ์เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บค่าธรรมเนียม วีซ่านั้นนะเป็นรายได้นะครับตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ประเทศไทยมีอยู่นะครับ ทางการประชุม หัวหน้า Mission Head of Mission นะครับ เอช โอ เอ็ม เนี่ยหรือว่าการประชุมคณะทูตเนี่ยนะครับก็จะ มีอยู่ในกรุงเทพช่วงเนี้ยนะครับแล้วก็ เป็นโอกาสอันดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยก็ มีการผลักดันในเรื่องของนโยบายหลายอย่างนะครับก็ ท่านทูตเนี่ยแต่ละปีก็จะมีโอกาสเข้ามาเมืองไทยเนี่ย เป็นแบบเนี้ยหนึ่งครั้งนะครับก็ได้พบปะกับ กับ คนที่วางนโยบายนะครับทั้งคณะรัฐมนตรีหรือ หน่วยงานต่างๆที่สำคัญอย่างเช่นว่าแบงก์ชาตินะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวกับการส่งออกนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญหรือว่าภาคเอกชนเนี่ยก็ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าตอนนี้ ทางภาคเอกชนไทยกับกับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะต้องร่วมมือกันอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ แล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยที่อยากจะว่าก็คือว่า ในการประชุมเรื่องของ ของคณะทูตไทยเนี่ยนะครับก็จะมีการเว้ากันหลายเรื่องเนื่องจากว่า ทูตไทยเนี่ยจะเป็น เป็นข้าราชการระดับสูงนะครับเป็นข้าราชการระดับที่สิบเพราะฉะนั้นก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย สูงทีเดียวนะครับบางเรื่องเฮาก็คุยกันนะครับ ยกตัวอย่างว่ายังอย่างเช่นว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ก็อยากจะมีพระราชบัญญัติของของเจ้าของนะครับพระราชบัญญัติในเรื่องของการทูตของเจ้าของ Foreign Service Act เนี่ยนะครับเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศก็จะมี Foreign Service Act นะครับที่ ให้ ว่างเรื่องของความเป็นมืออาชีพของเจ้าของเลยนะครับอย่างสหรัฐเนี่ยก็จะมี Foreign Service Act นะครับของไทยก็อยู่ระหว่างในการที่จะ พิจารณาว่าจะมีหรือบ่มีนะครับก็ต้องคุยกันกับ คนข้างในเองหมายถึงว่าคนในกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็คนข้างนอกก็คือว่าอย่างทั้งกพทั้งกระทรวงการคลังกพร หรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เนื่องจากว่า หน่วยงานของไทยเนี่ยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมีหลากหลายนะครับตอนนี้ นอกจากของกระทรวงการต่างประเทศเราก็จะมีของกระทรวงกลาโหมมีของ กระทรวงพาณิชย์นะครับ มีกระทรวงการคลังนะครับ หลากหลายที่เดียวนะครับตรงนี้ก็เป็นความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ น่าสนใจที่เดียวนะครับ ก็ ประเด็นประเด็นที่ ที่น่าจะนำมาเว้าเพิ่มเติมเนี่ย ที่ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญในช่วงนี้นะครับก็ ก็เรื่องของทะเลจีนใต้นะครับตรงนี้ก็ผมก็เพิ่งได้อ่านข่าวมาเมื่อวานเนี่ยบอกว่า อินโดนีเซียเนี่ยก็ กับพิจารณาเหมือนกันว่าอยากจะฟ้องจีนนะครับในเรื่องของทะเลจีนใต้เพราะว่า ผมบอกในรายการเมื่อเมื่อคราวที่แล้วนะครับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยฟ้องจีนเรื่องของทะเลจีนใต้แล้วก็ทั้ง ศาลอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับก็ก็รับพิจารณานะครับเหตุให้อินโดนีเซียเนี่ยสนใจที่จะฟ้องจีนคือกันนะครับตรงนี้เนื่องจากว่าในทะเลจีนใต้เนี่ยมีประเทศหลายประเทศเนี่ยกล่าวอ้างในเรื่องของ ความเป็นเจ้าของหรือว่าสิทธิในการใช้ทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับก็ แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีการกล่าวอ้างสิทธิ์เนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยในเรื่องของของกฎหมายทะเลเนี่ยประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมาคุยกันนะครับคุยกันแล้วก็กำหนดสิทธิ์ขึ้นมาแต่ว่าถ้าบ่สามารถที่จะเจรจากันได้นะครับ ทาง กฎหมายทะเลเนี่ยอนุสัญญากฎหมายทะเลเนี่ยก็เปิดโอกาสให้มีการนำเรื่องไปสู่ศาลใดนะครับอาจจะเป็นศาลใดก็ได้นะครับทะเล ศาลกฎหมายทะเลศาลโลกก็ได้หรือในเรื่องของศาลอนุญาโตตุลาการก็ได้อนุญาโตตุลาการหมายถึงว่าเป็น เป็นการ พิจารณาคดีของคณะบุคคลนะครับอาจจะเป็นคล้ายๆศาลนะครับแต่ว่ากระบวนการพิจารณาเนี่ยอาจจะ ผมคิดว่าน่าจะ ง่ายกว่านะครับง่ายกว่าแล้วก็ เป็นทางการน้อยกว่านะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าศาลอนุญาโตตุลาการเนี่ยเพิ่นได้ วินิจฉัยไว้แล้วว่าเพิ่นมีอำนาจพิจารณาคดีในเรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เฮ็ดให้ประเทศอื่นๆเนี่ยที่ที่กล่าวอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้เนี่ย ก็ บอกว่าอยากจะนำเรื่องขึ้นไปสู่การพิจารณาของของบุคคลที่สามนะครับเพิ่นเอิ้นว่า third party resolution นะครับ ในวงการกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับหลายหลายครั้งเนี่ยนะครับบางประเทศเนี่ยเป็นเป็นมือ เป็นเพื่อนฝูงกันหมู่พวกเพื่อนฝูงกันแต่ว่าถ้าบ่สามารถคุยกันได้เนี่ยก็ สามารถที่จะนำคดีไปสู่ศาลได้ยกตัวอย่างอย่างไทยกับ กัมพูชาเนี่ยนะครับที่มีข้อพิพาทกันในเรื่องของ ของคดีเขาพระวิหารนะครับ ก็มีการนำเรื่องขึ้นไปสู่ศาลศาลระหว่างประเทศนะครับหรือว่าประเทศ มาเลเซียกับสิงคโปร์ก็คล้ายกันนะครับก็มีมีข้อพิพาทกันก็นำเรื่องกันไปยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเอ่อ หรือว่าถ้าไกลกันออกไปนิดนึงเนี่ยอย่างเช่นฟิลิปปินส์เนี่ยก็ฟ้องไทยในเรื่องของ เอ่อเรื่องของบุหรี่นะครับในองค์การการค้าโลกแล้วก็ยังเป็นประเด็นกันอยู่เพราะว่า ทาง ทางไทยเนี่ยก็กำลังพิจารณาในเรื่องของคดีอาญาว่าจะดำเนินการกับผู้นำเข้า ที่เป็น บริษัทบุหรี่หรือบอนะครับตรงนี้ก็ก็ยังยังยังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ผมก็ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะกลับมาอยู่ประเทศไทยได้หกเดือนแล้วแต่ว่า เหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นอยู่ที่เจนีวาเนี่ยผมก็ตามอยู่เรื่อยๆติดตามถามข่าวๆว่ามีความ คืบหน้า หรือบอนะครับว่า ในการแก้ไขปัญหากันเนี่ยเพราะว่า ช่วงที่ผมอยู่เจนีวาเนี่ยก็ทุกเดือนเนี่ยทางฟิลิปปินส์เนี่ยเพิ่นก็จะนำเรื่องขึ้นสู่ ดี เอส บี หมายถึงว่า Dispute Settlement Body เนี่ยนะครับองค์กรระงับข้อพิพาทของ ของ ดับเบิลยู ที โอ หรือว่าองค์การการค้าโลกเนี่ย ก็ บอกว่าไทยเนี่ยบ่ได้ปฏิบัติตามคำตัดสินในเรื่องของคดีข้อพิพาทเรื่องบุหรี่นะครับก็ ตอนนี้ฟิลิปปินส์ก็มีสิทธิ์ที่จะนำเรื่องขึ้นไป อีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าทั้งฟิลิปปินส์เนี่ยก็ก็ยังยังดูท่าทีอยู่แล้วก็ไทยก็ยังคุยกับฟิลิปปินส์อยู่ตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่จะต้อง เบิ่งกันต่อไปว่าจะเป็นจังใดนะครับว่าว่าจะก้าวไกลไปขนาดไหนแล้ว อีกอีกประเด็นนึงเนี่ยนะครับ ที่ ที่หลายท่านเนี่ยสนใจก็คือเรื่องของ roadmap ของประเทศไทยนะครับว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ว่าจะเป็นไปแนวใดเพราะว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยถือว่าเป็นเป็นหัวใจสำคัญ ในระบอบการปกครองประชาธิปไตยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ทั้งพม่าเองเนี่ยนะครับทั้งเมียนมานะครับเพิ่นก็มีการเลือกตั้งไปแล้วนะครับแล้วก็ดูท่าทางเราคิดว่าองซานซูจีเนี่ยคงจะชนะการเลือกตั้งนะครับ ของไทยก็อยู่อยู่ในระหว่างของการร่างรัฐธรรมนูญนะครับถ้าการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยประสบความสำเร็จลุล่วงไปเนี่ยก็คงจะ เฮ็ดให้การเลือกตั้งของไทยเนี่ยสามารถจัดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็มีคน ที่เคยฟังรายการของผมเนี่ยหรือว่าเคยพบปะกับผมเนี่ย ก็ เชิญชวนผมเนี่ยให้ไปเว้าให้ฟังในหลายเรื่องในเรื่องของการเมืองไทยเหลียวหลังแลหน้ามองไปในอนาคตว่าการเมืองไทยเป็นจังไดนะครับก็ ผมก็ ก็รับปากคือกันนะครับทางมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เชิญไปผมก็ยินดีที่จะไปให้ความรู้เพราะว่าผมมองว่าในเรื่องของการให้ความรู้เนี่ย สำคัญนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์อันนึงเนี่ยที่สามารถที่จะนำมาใส่ได้กับประเทศไทย ก็ ถ้าเฮาเนี่ยมีความรู้นะครับบ่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยนะครับก็ถ้าจำเป็นเนี่ยนะครับ ก็ควรจะนำมา เพื่อแผ่ เพื่อแผ่สำหรับ เพื่อนร่วมชาตินะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศต่อไปนะครับผมก็เห็นว่าช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่ ระหว่างเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของไทยนะครับว่าจะเดินหน้าไปจังใดนะครับก็สำหรับท่านผู้ฟังที่เพิ่งเปิดเข้ามาในรายการนะครับก็เป็นรายการคุยกันวันศุกร์ครับผมสรยุทธชาติสมบัติดำเนินรายการนะครับก็ นำเรื่องต่างๆมามาเว้าให้ฟังนะครับก็อีกเรื่องนึงเนี่ยที่ที่อยากจะเว้าก็คือว่า อีก สองสามมื้อเนี่ยผมจะ ไปประชุมที่กรุงเฮกที่เนเธอร์แลนด์นะครับเรื่องที่จะไปประชุมก็เป็นเรื่องของศาลอาญาระหว่างประเทศ ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยก็มีการก่อตั้งกันขึ้นมาได้สักพักหนึ่งอ่ะเป็นสิบกว่าปีนะครับเรา เหตุผลในการตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศขึ้นมาเนี่ย บางท่านก็อาจจะถามขึ้นมาว่าเป็นจังไดเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีศาลอาญาของเจ้าของอยู่แล้วนะครับสมมติว่าคนไปลักชิงวิ่งปล้นหรือว่ากระทำความผิดอาญาต่างๆเนี่ยก็ไปขึ้นศาลอาญาของเจ้าของเนี่ย เราเป็นหยังถึงจะมีศาลอาญาระหว่างประเทศขึ้นมานะครับ หลายท่านอาจจะถามศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยตั้งขึ้นมาส่วนมากเนี่ย เพื่อที่จะพิจารณาคดีในเรื่องของ อาชญากรรมสงครามหรือว่าความผิดร้ายแรงอื่นๆนะครับความผิดรุกราน ตรงนั้นน่ะเพราะว่าในอดีตเนี่ยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากที่ มีการต่อสู้กันล้มตายกันนะครับในท้ายสุดเนี่ย หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเนี่ย ก็มีการจัดตั้งศาลขึ้นมาเพื่อพิจารณาคดีอาชญากรสงครามนะครับอาชญากรรมสงคราม ของของฝ่ายที่แพ้สงครามนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะผมคิดว่าตรงนั้นนะครับแล้วก็ก็ให้เกิดศาลอาญาระหว่างประเทศขึ้นมา เรื่องที่ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ย พิจารณาก็เป็นคดีใหญ่ๆอย่างเช่น คดีอาชญากรสงคราม war crime เนี่ยนะครับซึ่งการที่จะ ถูกผิดเนี่ย มี มีวิธีพิจารณาเนี่ยแปลกไปจากศาลอาญาธรรมดานะครับ บางท่านอาจจะถามว่าเป็นเรื่องไกลตัวหรือบ่นะครับบางบางเทื่อเนี่ยผมคิดว่าก็บ่ได้ไกลตัว ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นว่ากรณีที่ ท่านผู้ฟังอาจจะจำได้นะครับ กรณีที่สายการบินมาเลเซียเนี่ยบินเหนือน่านน้ำของเหนือน่านฟ้าของยูเครนนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยแล้วก็ถูก จรวด ต่อสู้อากาศยานยิงตกนะครับ โดยฝ่าย ต่อต้านรัฐบาลยูเครนนะครับ ก็เหตุให้เกิดความ เสียหายความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงนะครับเพราะว่าเครื่องบินตกแล้วก็ผู้โดยสารทั้งลำเนี่ยเสียชีวิตนะครับ ก็มีการสืบสาวราวเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเครื่องบินเนี่ย บินจาก เนเธอร์แลนด์นะครับ เพื่อที่จะบินกลับมา แล้วก็ทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ ทุ่มทุน ทุ่มทรัพยากรนะครับในการสืบสวนแล้วในท้ายสุดเนี่ยเนเธอร์แลนด์เพิ่นก็ สรุปบอกว่าเครื่องบินเนี่ย ถูกยิงตกนะครับบ่ได้แม่นตกด้วยเรื่องเหตุอื่น ที่นี่ปัญหาก็คือว่าพอเครื่องบินถูกยิงตกเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าไผเป็นคนยิงแม่นบ่ครับ ก็ตอนนี้ก็คือว่า ความเป็นไปได้สูงก็คือว่าน่าจะเป็นฝ่ายกบฏที่ต่อต้าน ยูเครนเนี่ยเป็นคนยิงนะครับ แล้วก็มีการนำเรื่องขึ้นไปสู่สหประชาชาตินะครับเพื่อพิจารณาคดี เพื่อว่าจะเฮ็ดจังใดนะครับทาง ทาง Security Council หรือว่าคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติเนี่ย ก็บ่สามารถตัดสินใจในเรื่องนี้ได้เพราะว่าทางรัสเซียเนี่ยเพิ่นวีโต้เพิ่น เพิ่น บ่เห็นด้วยเพิ่นขัดขวาง การพิจารณาคดีเรื่องนี้นะครับ ทางเนเธอร์แลนด์และก็อีกหลายประเทศที่เป็นผู้สูญเสียนะครับมาเลเซีย ออสเตรเลีย หรือว่าอีกต่างๆเนี่ยเกือบสิบกว่าประเทศเนี่ย ก็มาเบิ่งว่าเอ๊ะจะเฮ็ดจังใดในการที่จะ นำคนที่กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษนะครับ ก็ เพิ่นก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าทาง Security Council หรือว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยบ่สามารถที่จะตัดสินได้เนี่ย น่าจะส่งเรื่องให้กับ องค์กรใหญ่ของสหประชาชาติเป็น เป็น จี เอ General Council นะครับ General Assembly เนี่ยนะครับ พิจารณาได้บ่นะครับตามกฎบัตรสหประชาชาติเนี่ยก็บ่ได้บ่ได้ระบุชัดเจนนะครับแต่ว่าผมก็มองว่าตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของ การดำเนินการในเชิงการเมืองหรือบ่นะครับหลายประเทศก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้นะครับทั้งทั้งรัสเซียเองเพิ่นก็บ่เห็นด้วยในเรื่องที่การที่จะมีการจัดตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศในการพิจารณาคดีเรื่องนี้เพราะว่า ถ้าถ้าเฮามองตามความเป็นจริงเนี่ยตอนที่เครื่องบินของมาเลเซียถูกยิงตกเนี่ย เอ็ม เอช สิบเจ็ด เนี่ยถูกยิงตก เหนือน่านฟ้าของยูเครนเนี่ย แต่ละประเทศที่มีผู้โดยสารอยู่เนี่ย ส่วนมากเนี่ยก็จะมีกฎหมายทำนองที่ว่า ถ้ามีคนกระทำความผิดนะครับ ต่อต่อคนชาติของเจ้าของเนี่ยก็สามารถดำเนินคดีได้แต่ว่ามันมีหลายประเทศนะครับตอนนี้มีถึง ถึงกว่าสิบประเทศนะครับ ก็หลายประเทศเหลือเกินมาเลเซียก็อยู่หนึ่งในนั้นนะครับ ที่นี่จะเฮ็ดจังใดนะครับแต่ละประเทศถ้าจะพิจารณาคดีของเจ้าของไปเนี่ยปัญหาก็คือว่าการจะนำความ นำนำคนผิดมาลงโทษเนี่ยจะต้องไป ขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนมา ซึ่งกรณีเนี่ยเป็นไปได้ว่า คนนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่ ดินแดนที่ เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลยูเครนนะครับ หรือว่า อาจจะเดินทางหนีเข้าไป ในรัสเซีย ความเป็นไปได้ก็คือว่ารัสเซียเนี่ย คงจะบ่ส่งผู้ร้ายข้ามแดนออกมาแม่นบ่ครับ ถ้าเป็นกรณีศาลดัตช์หรือว่าศาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยพิจารณาคดี ศาลนิวซีแลนด์พิจารณาคดีศาลออสเตรเลียพิจารณาคดีศาลมาเลเซียพิจารณาคดีเนี่ย ก็คงจะบ่ได้รับความร่วมมือนี่ถึงเป็นเป็นสาเหตุที่ว่าหลายประเทศก็เลยมีความร่วมมืออยากจะให้เกิดศาลระหว่างประเทศขึ้นมาแต่ว่า ถ้าตอนเนี้ยศาลระหว่างประเทศเนี่ยบ่บ่สามารถเกิดขึ้นมาได้เนี่ยจะมีช่องทางไหนนะครับ ก็มีมีช่องทางหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกเนี่ย สมมุติว่า ยูเครนเนี่ย สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยก็เฮ็ดได้คือกัน หรือกรณีที่สองเนี่ยยูเครนเนี่ย ประกาศยอมรับอำนาจของ ของศาลอาญาระหว่างประเทศทำความตกลงกับศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อที่จะให้ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามาพิจารณาคดีชำระสะสางตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือมาเลเซียเนี่ยถ้าเกิดสมัครเข้าเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยก็ก็อาจจะ เป็นวิธีหนึ่งคือกันนะครับตรงนี้ก็ก็เป็นหลายวิธีในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ขึ้นไปนะครับผมก็ จะเข้าไปร่วมประชุมแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องของตรงนี้ก็คงจะบ่ได้ มามาอยู่ในเป็นวาระของการประชุมแต่ว่าผมคิดว่าจะเป็นโอกาสอันดีในการที่จะได้ไปพบปะกับกับคนที่รับผิดชอบแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความเห็นนะครับก็ ผมจะไปประชุม อยู่อยู่ถึงสิบมื้อนะครับในในที่ศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงเฮกนะครับก็หลังจากที่ประชุมเสร็จก็คงจะนำเรื่องพวกนี้มามาเว้าให้ฟังต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยบ่ได้เป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ ประเทศไทยก็ก็มีข้อขัดข้องบางประการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ย บางบทบางมาตราเนี่ยอาจจะบ่เปิดโอกาสให้ ไทยเนี่ยเขาเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศได้แต่ว่าจังใดก็แล้วแต่เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเห็นความสำคัญเนี่ยนะครับก็จะต้องเข้าไปเบิ่งในฐานะผู้สังเกตการณ์นะครับเพราะว่าไทยเนี่ยลงนามในความตกลงนี้แต่ว่ายังบ่ได้ให้สัตยาบันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความจำเป็นที่ไทยจะต้องติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิดเพราะว่าตอนนี้ประเทศต่างๆที่เขาเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยมีถึงร้อยกว่าประเทศแล้วนะครับ ในท้ายที่สุดเนี่ยไทย เนี่ย รวมถึงประเทศอื่นๆที่ยังบ่ได้เข้าเป็นสมาชิกเนี่ยก็คงจะต้องมาพิจารณาอย่างอย่างถี่ถ้วนว่าข้อดีข้อเสียโดยเฉพาะยิ่งข้อเสียสมมุติว่าไทยบ่ได้เข้าเป็นเนี่ยจะเป็นจังไดนะครับ นี่ก็ก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่ในความเป็นจริงเนี่ยในใน ในการเมืองไทยเนี่ยก็มีการเว้าถึงถึงศาลอาญาระหว่างประเทศอยู่อยู่หลายที่เดียวนะครับ ก็ ก็คนไทยที่ที่มีความเชื่อทางการเมืองแตกต่างกันเนี่ยจะมีมุมมองในเรื่องของศาลอาญาระหว่างประเทศแตกต่างกันนะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในไทยเนี่ยบางบางบางกลุ่มบางฝ่ายเนี่ย ก็อยากให้ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเขามาพิจารณาคดีแม่นบ่ครับ อีกอีกบางกลุ่มก็บ่อยากให้เขามาพิจารณาคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่ผมคิดว่าไทยเนี่ย มี มีความชอบธรรม แล้วก็มีมีผลประโยชน์อย่างแท้จริงที่ที่จะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับในการที่จะว่าจะเข้าเป็นหรือบ่เข้าเป็นนะครับหรือว่าถ้าจะเข้าเป็นเนี่ยจะมีการแก้กฎหมายอย่างนะครับตรงนี้ก็ก็ ผมก็น่าจะได้มีโอกาสไปรับฟังความเห็นจากจากคนที่เขาเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศอยู่แล้วแล้วก็ได้มีโอกาส พบปะกับคนที่ นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับผมผมคิดว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ที่จะได้ไปแลกเปลี่ยนความเห็นกันเพราะว่าเรื่องของศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมก็บ่ได้จับมาก่อนนะครับก็ส่วนมากที่ผ่านมาก็จับในเรื่องของกฎหมาย การค้าระหว่างประเทศนะครับเรื่องของกฎหมายทะเลตอนหลังก็เพิ่งมาเริ่มเริ่มเฮ็ดนะครับหลังจากที่ประเทศไทยเนี่ย ถูกใบเหลืองจากจากทางสหภาพยุโรปนะครับตอนนี้ก็พยายามเจรจาแก้ไขปัญหากันอยู่เพราะว่าคิดว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยน่าจะตัดสินใจในเรื่องของ ไอ ยู ยู หรือว่าการทำประมงผิดกฎหมายเนี่ยประมาณเดือน เดือนธันวาคมเนี่ยนะครับเฮาก็ พยายามเงี่ยหูรับฟังอยู่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยจะออกมาแบบใดนะครับแต่ว่าไทยตอนนี้ก็ดำเนิน เดินหน้าเต็มที่ในการแก้ปัญหานะครับในการออกกฎหมาย เราก็ ในในเรื่องของการออกกฎหมายก็เป็นเรื่องนึงนะครับอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของ การวางมาตรการอื่นๆอย่างเช่นว่าการจำกัดจำนวน เรือประมงเนี่ยนะครับซึ่งเท่าที่ผมรับฟังมาเนี่ยเรือประมงของไทยที่สามารถไปเฮ็ดประมงน้ำลึกได้เนี่ยมีบ่หลายนะครับมี มีเก้าสิบแปดลำมีคนเล่าให้เว้าให้ฟังนะครับมีเก้าสิบแปดลำเอง ก็แต่ว่าการที่ไทยมีขีดความสามารถที่ออกไป เฮ็ดการประมงในน่านน้ำลึกๆเนี่ยนะครับก็ ก็แน่นอนเนี่ยนะครับการใช้กฎหมายทะเลของไทยเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย บางประเทศเนี่ยก็จะจะ เริ่มจับตามองว่าเรือประมงของไทยเนี่ยไป ไปทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำของเขาหรือบ่นะครับแล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีข้อพิพาทกัน ในกรณี อย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็มีกรณีของ อินโดนีเซียที่ทำลายเรือประมงของไทยไปนะครับแล้วก็ทางสมาคมประมงของไทยเนี่ยซึ่งมีหลายสมาคมเนี่ย ก็พยายามบอกว่าการที่เรือประมงของไทยถูกเผาทำลายโดยโดยอินโดนีเซียเนี่ยน่าจะเป็นการกระทำโดยบ่ชอบโดยกฎหมายนะครับก็จะมีการเตรียมการฟ้องร้องกันตรงนี้ก็ก็น่าสนใจทีเดียวว่าเรื่องจะดำเนินไปทางใดนะครับในในทางภาครัฐเนี่ยทางทางภาครัฐเนี่ยผมคิดว่า ทางรัฐบาลไทยก็คงจะต้องคุยกันกับทางรัฐบาลอินโดนีเซียในการที่จะหาวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับว่าจะเฮ็ดจังใดส่วนภาคเอกชนเองที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็แน่นอนก็เพิ่นก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมายได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ การ การเดินเรือในถ้าเป็นเรื่องการเดินเรือในทะเลหลวงหรือว่าเป็นการเดินเรือในเขตเศรษฐกิจจำเพาะในสองร้อยไมล์ทะเลเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายทะเลเนี่ยบอกชัดเจนว่าสามารถเดินเรือได้นะครับ ก็เป็นข้อพิพาทกันนะครับว่าว่าเรือประมงของไทยเนี่ยไปทำการประมงในในน่านน้ำอินโดนีเซียหรือบ่หรือว่าไปทำการประมงในปาปัวนิวกินีแล้วก็หลังจากทำการประมงเสร็จเนี่ยเดินเรือผ่านน่านน้ำอินโดนีเซียซื่อๆแล้วก็ถูกจับ ถ้าเป็นอย่างสั้นเนี่ยนะครับกับข้อเท็จจริงเนี่ยในการพิจารณาก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็เฮ็ดให้ ผลเนี่ยจะแตกต่างกันไปว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตามกฎหมายทะเลเนี่ยบอกว่า ถ้าเป็นในน่านน้ำที่เป็น exclusive economic zone หรือว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ย ถ้าถูกจับนะครับก็บ่สามารถที่จะทำลายเรือได้ถ้าหากทางเจ้าของเรือเนี่ยมีการวางเงินประกันนะครับตรงนี้ก็เขียนชัดเจน ผมก็คิดว่าก็เป็นประเด็นที่จะต้องคุยกันทีเดียวว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องเนี่ยจะเดินหน้า ไปจังใดนะครับในการแก้ไขปัญหาประมง กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมคิดว่าเวลาของผมเนี่ยคงจะใกล้หมดแล้วนะครับแล้วก็ขอ อนุญาตลาไปสำหรับคุยกันวันศุกร์นะครับพบกันใหม่เนี่ยนะครับสำหรับคุยกันวันจันทร์นะครับหลังจากนั้นผมก็จะ ไปประชุมที่กรุงเฮกนะครับหลังจากที่ประชุมเสร็จก็คงจะกลับมาพบพบกับท่านผู้ฟังอีกนะครับขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ